สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูโบราณมาฝากกันนะคะ ข้าวมันส้มตำแบบโบราณค่ะ แถมด้วยหมูแดดเดียวอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ ป้าใช้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือว่าเป็นข้าวมะลินิลในการทำข้าวมันค่ะ จะหอมอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากหมักหมูแดดเดียวกันก่อนเลยนะคะ ป้าก็จะใช้ผงปรุงรสสักครึ่งช้อนชานะคะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมันหอยค่ะ น้ำเปล่าสักสองช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะสำหรับใครต้องการให้หมูมีความนุ่มๆมากๆนะคะ ก็ใส่เบกกิ้งโซดาไปสักครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ป้าก็ไม่ได้ใส่เนาะ นวดนวดขยำขยำไปจนน้ำเนี่ยแห้งเลยนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง แล้วนำไปตากค่ะ หรือใครจะไม่ตากก็ได้นะ ก็ทอดได้เลยค่ะ หมูของเราหมักได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาทอดกันค่ะ หมูของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เอาขึ้นพักไว้ค่ะ เรามาหุงข้าวกันค่ะ ก็มีกะทินะคะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ คนให้ละลายเข้ากันนะคะ ปรับรสชาติกันได้ตามชอบนะ รสชาติก็จะออกแบบว่าหวานๆเค็มๆนิดๆค่ะ หุงเหมือนหุงข้าวทั่วไปเลยค่ะ ป้าใช้ข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ กะทิเนี่ยหนึ่งถ้วยครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้เป็นเกลือโซเดียมต่ำนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปหุงข้าวกันค่ะ ข้าวมันของเราก็สุกแล้วค่ะ ส่วนผสมส้มตำของเราก็จะมีมะละกอนะคะ ซึ่งจะเป็นมะละกอที่ค่อนข้างแก่จัดนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการสับนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา พริกแห้งเม็ดใหญ่แช่น้ำ กระเทียมไทย มะนาว ถั่วลิสงบุบ กุ้งแห้งป่น แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือตำส้มตำกันค่ะ เรามาเริ่มจากโขลกพริกแห้งแช่น้ำกันก่อนนะคะ อันนี้เราจะเอาเม็ดพริกออกนะคะ เอาแต่เปลือกของพริกค่ะ ป้าจะเพิ่มความเผ็ดนะคะ โดยพริกขี้หนูอีกสักสองเม็ดค่ะ กระเทียมค่ะ ละเอียดดีแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลค่ะ คลุกเคล้าให้ละลายเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ป้าก็จะตามด้วยมะนาวหนึ่งลูกนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็จะยีสักนิดๆค่ะ จะไม่ ไม่บีบลงไปหมดนะคะ รสชาติถูกใจแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ มะละกอค่ะ เราจะไม่ตำลงไปนะคะ เราจะใช้วิธีการคลุกค่ะ ถั่วลิสงค่ะ อันนี้เป็นถั่วลิสงคั่วบุบนะคะ จะเอาไว้โรยก็ได้ แต่ป้าเนี่ยชอบให้คลุกลงไปเลย แล้วก็กุ้งแห้งป่นค่ะ ครึ่งหนึ่งป้าจะคลุกไปนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไว้โรยค่ะ นี่ค่ะ เราก็พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ สำหรับผักเคียงนะคะ ป้าจะใช้เป็นใบชะพลูกับใบขนุนอ่อนค่ะ เคยทานกันไหมคะ เราก็จะโรยด้วยกุ้งแห้งป่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ และพริกขี้หนูสวนค่ะ พร้อมทาน ข้าวมันส้มตำสูตรโบราณของป้าก็พร้อมทานค่ะ นี่ค่ะ ข้าวมันสูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ เราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มันหอมอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนส้มตำของเรานะคะ ผักเคียงก็จะเป็นใบขนุนอ่อนค่ะ และก็ใบชะพลู แล้วก็มีแหนมด้วยหมูทอดด้วย สูตรนี้อร่อยค่ะ ป้าบอกไว้ใต้คลิปนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ